สวัสดีครับวันนี้ยุคผมจะมาเล่นลูกโป่งกันนะครับ วันนี้รีวิวลูกโป่งกันนะครับ เพื่อนๆดูดิ
โอเค ดูดูดู
มาเดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวรีวิวให้ดู แบบนี้นะครับ แล้วก็ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ
น้องจับอีกด้านหนึ่งสิครับ น้องจับอีกด้านหนึ่งจับ ใช่ใช่จับอีกด้านหนึ่งครับ
เจ้าคุณ
ถ้าทำถ้าถ้าทำไม่แรงมันจะไม่ค่อยไปอะลูกเออนั่นแหละ คุณคุณตรงนั้นฝามันลูก ลูกต้องจับอีกข้างอีกด้านหนึ่งจับด้านนี้ด้านสีเหลือง เหลืองเข้ม เออ จับด้านนั้นแหละ โอเค
เจ้าคุณ เจ้าคุณเปิดให้พี่เปิดนะ
เล่นทีละอันก็ได้ลูก เล่นของพี่ขุนก่อน
มาดูพี่
ครับผม
เพื่อนๆดูดิ
ครับผม
เฮ้ยเหมือนดาบเลยอะเวลาเอาออกมา
มาดูตา
โอ้เฮ้ยเยอะเลยเจ้าคุณ
เบี้ยเบี้ย บอก
เยอะเลย
เอาทำให้น้องไล่ไปอีกที
ให้พี่ทำอีกไหม เจ้าคุณ เฮ้ยวิ่ง วิ่ง เจ้าคุณเยอะเลย
โอ้อันใหญ่เลยนู่นน่ะ โอ้อันใหญ่เลยนู่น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 มันเป็นสีลุ้งเลยเห็นไหม
ใช่ โอ้ชอบอ่ะมันสวยอ่ะ
ต้องทำหลายๆอันขยับไปที่พี่ขุนขยับไปทางนู้นที่ให้นะอ่า
เพื่อนๆดูดิ
อ่า
ดูน้อง
นี่ บ่อน้
โอ้ย
ครับผม
ำลูกบ่อน้ำรีวิว
ครับลูกโป่งน้ำรีวิวครับ
มาดู มาดูตามตาม แม่แม่ลูกบ่อน้ำ
ครับเพี้ยนเพี้ยนอ่าเพี้ยนเพี้ยน <laughs>
โอ้ย
บ่อน้ำวิ่ง
บอลใหญ่ปัง
สนุกไหมครับ เจ้าคุณสนุกไหม
บ่อน้ำรีวิวมาดูตามตามเปียเปีย
ครับผม
บ่อน้ำรีวิว
ครับผมอ่าน้องพูดว่ามาดูลูกโป่งน้ำกันเพื่อนเพื่อนนะแต่น้องพูดว่าเพื่อนเพื่อนปิ้วปิ้ว
ติตันติตันติตัน
นู่นไงโอ้โหพี่ขุนทำลูกใหญ่เลยนี่นี่นี่ทางนี้โอ้โห โอ้โห
มา มาทำได้ไหมลูกใหญ่
มาทำไม่ได้ น้องเจ้าคุณนู่นนะพี่ขุนทำนู่นนู่นนู่นโอ้โหเป็นสีสวยเลย
อ๋อมาของพี่มีสีหลายสีเลยมีสีฟ้ากับสีสายลุง
ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเจ้าคุณนู่นนู่นนู่น มา เจ้าคุณเจ้าคุณนู่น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  ว้าวนอนนอนนอน มาอันนี้คือสีเหลืองกับสีชมพู
ครับผม
มาดูตับ มา อ้าชิง
มามาเจเจเว
ครับผม
เอ๊ะมา
เพียบเพียเพีย
โอเค
โอ
จะมาวันนี้คลิปเจ้าขุนเจ้าคุณต้องลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวข้างหน้าเจ้าขุนจะมาทำให้ดูอะไรให้ดูอีกครับ
ให้ทำอะไรให้กดติดตาม
กดติดตามช่องเจ้าขุนเจ้าคุณกดสับตะไคร้กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
แล้วมาดูว่าครั้งหน้าพี่ขุนจะพี่ขุนกับน้องเจ้าคุณจะทำอะไรให้ดู
บ่อน้ำ
มาดูกัน
ครับผม
เดี๋ยว พรุ่งนี้เจ้าขุนเจ้าคุณจะมาทำอะไรให้ดูอีกครับ
หวัดดีก่อนสิลูกหวัดดีเพื่อนๆก่อนหวัดดีครับ
สวัสดีคร
ครัับ
บ